สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณสันตติกุลได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มพลังบวก V2 โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า มีกรรมจากการทำคอนเทนต์บาป สร้างเรื่อง หลอกลวงผู้อื่น นางคางคกตาโปน ยอมรับแล้ว โดนหลอกเงิน เมื่อคืนนางคางคกไลฟ์สด บอกว่า ผู้ชายคนหนึ่งอยู่ที่เมืองไทย เป็นตัวกลางในการซื้อที่ดิน หลอกเอาเงินนางไป นางโอนเงินให้ผู้ชายคนดังกล่าว เพื่อมาซื้อที่ดินที่ไทย แต่ผู้ชายคนนั้นกลับนำเงินไปจ่ายค่า ซื้อที่ดินแค่บางส่วน จึงฟ้องร้องกันอยู่ และเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้อง กับเจ้าของที่ดิน ไม่เกี่ยวข้องกับวงแหวน ไม่เกี่ยวกับจำเลย ผมคนหนึ่งไม่เชื่อที่นางพูด ตอนนี้พวกวงแหวนรอบนอกกำลังแตกกัน ขืนนางแฉเรื่องนี้อีก จะยิ่งแย่ไปกันใหญ่ นางคางคกบอกด้วยว่า มีคนเอานางมาแขวน เรื่องที่โดนหลอกเงิน คนแขวนต้องการทำลายกลุ่มวงแหวนรอบนอก ที่เป็นยูทูบเบอร์สายจำเลย ผมว่าเจ๊คางคกฮอลแลนด์ แกสมควรโดนหลอก คนที่เอาเรื่องนี้มาเปิด คือสมุนของมาดามลาเต้ที่อยู่อังกฤษ ในแชทหลุด สมุนมาดามพูดชัดว่า นางคางคกโดนหลอกให้ซื้อที่ดิน ซึ่งเป็นโฉนดปลอม และคนที่ปลอมโฉนดก็คือป้า จอ ที่เป็น FC จำเลยสายเปย์จริงๆ นางคางคกก็รู้ว่า สมุนมาดาม คนที่นินทานาง ชื่อพี่สมัย แต่นางไม่กล้าไปไล่บี้กับคนของมาดาม ตลกนะครับ ในไลฟ์สด นางคางคกรู้ทุกเรื่อง ที่ความโง่เขลาของตัวเองกลับไม่รู้ นี่แหละครับ วันๆทำแต่คอนเทนต์บาป หลอกลวง FC ให้ร้ายคนอื่น กรรมมันจึงสนองกลับ โดนหลอกเสียเอง เรามาต่อกันที่ทางฝั่งชาวโซเชียลกันต่อนะคะ โซเชียลท่านนี้ก็คือ ป้ายานบานตะไทย ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า อายา ขนาดเจ้าตัวออกมาพูดเองว่าไม่ใช่โฉนดปลอมแต่โดนคนกลางยักยอก นางลาคียังออกมาเน้นเรื่องโฉนดปลอมจนได้ แหม แน่ล่ะโฉนดปลอมมีจริงเพราะลาคีเคยทำปลอมไปหลอกเอาเงิน หมอหนูจนเกิดคดีมาแล้ว มองเห็นความตั้งใจ จะโจมตีปู่และป้าไหมคะ โดยเฉพาะ คนแพร่ข่าวนุ้ยโดนปู่กับป้าหลอกเอาโฉนดปลอมมาขายคือ สมุนมาดามตัวยง คนที่เปรเงินให้ยูทูบเบอร์หลายหลายช่อง หนึ่งในนั้นคือวีออส ที่เคยออกมายอมรับแล้วว่า ได้รับการสนับสนุนจากคนคนนี้ อีฉันมองว่าทำไมลาเต้ต้องโจมตีเจ้าปู่เป็นสองประการ ประการแรก เพื่อปัดความรับผิดชอบ ที่เป็นต้นเหตุทำให้ทนายถอนตัว เพราะเป็นคนประโคมข่าวเรื่องทนายรับเงินจาก FC มาหลายล้าน ลาเต้ต้องการแฉว่า ต้นเหตุคือป้าต้อยกับเจ้าปู่ที่เอาเรื่องโกหกมาใส่ร้ายทนาย ลาเต้จึงฟอกตัวด้วยการออกมาขอโทษทนายตั้มประการที่สองคือความอิจฉาแต่เดิมลาเต้เคยเหนือเจ้าปู่สามารถวีนจนเจ้าปู่ต้องยอมลบคลิป เพราะช่องตนเล็กกว่าแต่ตอนนี้เจ้าปู่มีฐานะมั่นคง มี FC เหนียวแน่นขนาดโดนเรื่องฉาว ฐานเสียงยอดวิวยังไม่ตก ผิดกับช่องอื่นๆอย่างลาเต้ที่ไปติดคุก จนยอดตกหวบมูนีก็ยอดแย่ ยิ่งทนันไม่ต้องพูดถึง ยอดวิวหลักร้อย เตี้ยพอๆกับตัวเองฮ่าฮ่าฮ่า อีฉันมองว่า สองเหตุนี้ที่ทำให้ ลาเต้ทำแผนนุ้ยโดนโฉนดปลอมหลอกเอาแต่ยังมีอีกทางที่เป็นไปได้คือ ตอนแรกนุ้ยโดนคนกลาง หลอกเรื่องโฉนดปลอมจริง จึงหลงเชื่อก่อนตรวจสอบ ปากพลอยแพร่ข่าวในไลน์กลุ่มก่อน ทุกคนจึงเชื่อตามนั้น พอโดนทางเจ้าของ ที่ตอบโต้ และแสดงหลักฐานจริงก็ไม่กล้าแก้ข่าวปิดเงียบ ปล่อยให้ทุกคนเข้าใจผิดต่อไป จนกระทั่งโดนอีชั้นแขวน ถึงยอมออกมาบอกความจริง หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า มีตอบกลับคำถามป้าหรือยังครับ ไม่มีค่ะ มีแต่ลบเม้น ที่จริงป้าเม้นรอบแรกไปแล้ว พอกลับไปจะแคปหายไปแล้ว เลยต้องไปเม้นใหม่ แล้วแคปเลย ไปแทงใจดำ เขาเลยลบ ฮ่าฮ่าฮ่า ว่าคนอื่นปลอมทุกอย่าง ยกเว้นตัวเอง ว่าเขา อีเหนาเตเป็นเอง Number one กดหนึ่ง อยากเห็นหนังหน้า หนังเม้น บนนั่นจัง แหม มึงคงฟิตมากสินะ ฟิตพรุนพรุนเอาดีๆ ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าแม่โฉนดปลอม ออกหน้ามาเอง ปลอมอย่างหน้ากากเลย ขออนุญาตป้า เอาโพสต์นี้ไปขยายและขยี้นะคะ ตามสบายเลยจ้า โฉนดปลอม ทองปลอม ผัวปลอม มีแต่ของปลอมแท้ คนรักพวย มาดามเป็นคน วงการปลอมโฉนด ฮ่าฮ่าฮ่า อันนี้ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ